แต่ว่าอนันดาแล้วก็น้องแพทริเซียเขาได้คุยแล้ว
ค่ะ ตอนได้รับการติดต่อมาเป็นไงบ้างคะพี่แอนคะ
ก็ดีใจเพราะว่าเป็นเรื่องที่แอนอะชอบอยู่แล้วแอนดูตอนเวอร์ชั่นเกาหลีก่อน
อืม
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็พอเขาทาบทามมาแล้วก็เฮ้ยเราเคยดูแล้วเราเคยคิดว่าถ้าเราเป็นเราเล่นอะ
อืม
แต่ละอันนะเราจะเล่นแบบนี้ไหมหมายถึงตอนที่ดูตอนนั้นนะก็ไม่ได้คิดใฝ่ฝันว่าตัวเองจะได้เล่นหรอกแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม
ตีความอย่างนี้มันเหมือนเราสนุกในฐานะนักแสดงมันสนุกที่จะคิดตามเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมแซ่บมากเหมือนกันนะคะ
พอแบบพอ
โอ้แซ่บ
อ่าพี่แอนแซ่บไหวไหมคะ
ไหวนะ
เออ
เห็นพี่อนันดาบอกว่าตอนที่เห็นบทถึงขั้นโทรถามเลยว่าพี่แอนจะเอาแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่อนันดาโทรมาบอกพี่แอนพี่แอนอ่านบทหรือยังแอนยังเลยเขายังไม่มีใครส่งอะไรมาให้เลย
เออ เออ
พี่แอนแน่ใจใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแอนบอกมันขนาดนั้นเลยเหรอพี่แอน
เออ
อ่า
อ่านเองละกันผมไม่ติดอยู่แล้วผมโอเคอะไรอย่างเงี้ย
เออพออ่านแล้วเป็นไงคะ
เขาโอเคโอเค ก็ยังไงเขายังไม่ส่งมาไงคืออนัน
อ๋อยังไม่ได้อ่านอ่ะ
อ่า
ดาคงมีการไปคุยก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงได้รับการพูดคุยก่อน brief ก่อนได้เห็นของก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ บรีฟมาแล้ว
อ่า
แอน
แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นพี่แอนเขาก็ไม่ห่วงเล่นเลย
ไว้ใจพี่เถอะ
เออ
พออนันดาโปรยมาแบบเนี้ยพี่แอนคิดไหมคะเอ้ยมันต้องถึงขั้นไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆอ่ะมันก็แอนว่าในความเป็นบ้านเราอ่ะมันก็คงมีเส้นของมันแหละอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าทุกอย่างอ่ะมันก็ต้อง
เออ
มีที่เหมาะสมของมันอ่ะเราก็ต้องดูอีกทีว่าผู้กำกับจะยังไงอะไรเงี้ยพี่ก็ยังไม่เจอผู้กำกับเลยยังไม่เคยเจอทีมก็เลยไม่สามารถจะตอบได้ว่าเขาจะไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่สำหรับตัวพี่แอนเองเล่นสุดได้เบอร์ไหนคะพี่แอนตามที่เราเคยดูเลยไหมพี่แอน
ก็เล่นได้นะ
ถ้าตามที่เรา อ้า
<laughs> ก็เล่นได้นะแบบนั้นน่ะก็เล่นได้อ่ะแต่ว่าคือเวลาเราเล่นเราไม่ได้มาคิดเป็นตัวเองไงพี่ก็เลยไม่รู้ว่าอย่างนี้ที่มันมากไปเปล่าไม่รู้จริงเพราะว่าเราไม่ได้เล่นในฐานะที่เป็นตัวเองไง
อืม อ่า
ค่ะ
ใช่ไหมก็บทบาทมันไปทางนั้นแล้วในเรื่องโหมันมีเหตุการณ์กดดันนางเอกมากมายที่จะแบบ
อ่า
ต้องพาตัวเองตัดสินใจไปทำอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะอ่ะมันก็คนเรามันก็คงมีลองผิดลองถูกกันไปแล้วท้ายสุดคุณก็ได้ผลลัพธ์ อะไรกลับมาอะไรเงี้ยบางทีตัวละครมันก็ต้องพาไปเจอวิบากกรรมอ่ะพาไปเจอ ปัญหาเจออุปสรรคอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราไม่กล้าเราแหยงมันก็ไปไม่สุดอะไรเงี้ย
อืม
กับ partner ก็คือโอเคใช่ไหมคะกับพี่อนันดากับน้องแพทหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่เคยเล่นเลยอ่ะแต่น้องแพทริเซียก็คือแบบเจอกันที่จิม
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่เคยรู้การแสดงของทั้งสองคนเลยอะว่าเล่นด้วยกันแล้วจะจังหวะยังไงแอนว่าเขาก็คงต้องเอาแอนไปเวิร์กช็อปกันแหละ
อืมอืม อืมแต่เหมือนพอเป็นชื่อแบบพี่แอนพี่อนันดาอะไรเงี้ยแฟนๆก็เหมือนกรี๊ดเลยว่าเฮ้ยแบบเออได้อะไรอย่างเงี้ยลงตัว
อืม
ตอนแรกก็ยังเอ๊ะอนันดา <laughs> คือแอนจะดูโตสุดอยู่แล้วด้วยวัยแอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเข้ากันได้แอนก็โอเคเพราะเราเล่นเราก็ใช้ใจเล่นอยู่แล้วเราไม่ได้สนว่าเราจะอายุมากหรือน้อยกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เล่นเต็มที่อ่ะ
อย่าง อย่างละครทำมาแบบหลายหลายครั้งหลายภาคหลายประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีการเปรียบเทียบแน่นอนพี่แอน
เวอร์ชัน
มันต้องมีแหละแต่ว่าเล่นเล่นหนังเล่นละครแบบนี้มันก็ต้องเปิดใจยอมรับค่ะ แอนก็ต้องยอมรับที่คนจะติ๊กถูกให้แอนหรือเปล่าให้คะแนนเท่าไหร่
อืม
อะไรเงี้ยเราจับของแรงอ่ะมันก็ต้อง feedback เหวี่ยงกลับมาแรงอยู่แล้วอะไร
แอบกดดัน
คือถือว่า
เงี้ยมันเป็นเรื่อง
ไหมคะพี่แอน
เป็นของแรงสำหรับเรา
ปกติ อะไรนะคะ
ถือว่าเป็นของแรงสำหรับเรา
ถือเป็นของแรง
ก็ถือว่าแรงสำหรับแอนนะอะไรเงี้ยแรงมันก็ถึงในวัยที่เราแอนก็คิดว่ามันอยู่ในจุดที่แอนแตะต้องได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ต้องเว้นวรรคนิดนึงว่าไม่แน่ใจว่าของบ้านเราตีความ
ค่ะ
ยังไง
เหมือนอย่างที่เราเห็นกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าในความเป็นนักแสดงถ้าเขาไปกันได้ขนาดนั้นเราก็คงอยู่ในมาตรฐานสากลเนาะ
ค่ะ
อืม
ที่พวกเราก็คงน่าจะเล่นได้ในแถวๆนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าครรลองของบทมันพาไปอ่ะ
แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นความฝันของนักแสดงเลยพี่แอนว่านักแสดงแบบอยากเล่นมากกับบทนี้
ใช่ก็ได้ยินมาหลังจากพอมีการเปิดตัวไปว่าจะมีทำที่เมืองไทยก็มีนักแสดงหลายคนที่พูดกับแอนว่าโหอยากเล่นบทนี้มากอะไรอย่างเงี้ย
อยากเล่นอยากอืม
มันจะ complete ยังไงฐานะแสดงอะพี่แอนกับบทนี้อะ
ค่ะ มันก็คงได้ทำอะไรอีกชั้นหนึ่งอะที่เราไม่เคย
ได้ทำบ่อย
ไม่เคยได้ทำบ่อยๆอะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้พูดถึงแค่ love scene ด้วยนะ
อ่า
มันพูดถึงชั้นเชิงอะไรของมันอีกเยอะแยะอะตอนแอนดูเองแอนก็ในความเป็นชะนีอะเป็นผู้หญิงอะเราดูเราแบบเอาแค่เปิดท้ายรถเราก็แบบโหแบบเราขนลุกตามมันเป็นฉากไม่มีอะไรเลยนะแค่เปิด
ๆใช่ใช่
เราไปเจอแล้วขนลุกอะ
อืม
ว่าผู้หญิงด้วยกันมันจะรู้สึกโดนอะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้เราจะเล่นได้อย่างเขาเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เล่นไปตามความรู้สึกเราอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แต่แบบ แอบกดดันไหมคะพี่แอนเพราะคนคาดหวังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกไม่กดดันนะคือแอนอะเอาจริงๆแอนเดินมาถึงจุดที่แบบ แอนว่าแอนอะ จะเรียกอะไรดีอะ มันไม่ได้ว่าแอน แข็งแรงขนาดนั้นนะคือหมายว่า
ประสบการณ์เรา
จิตใจเราอ่ะมันตั้งรับได้อ่ะว่าแบบ มันก็ต้องมีหลายยุคโซเชียลคนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ react คนจะ
เออ
ค่ะ
ทันทีทันใดเราต้องตั้งรับ
อืม
อย่างสมัยที่พี่อย่างยุค90ตอนนั้นโหกว่า feedback ของคนจะมาถึงละครไปไหนตอนไหนละนี่แบบ
จะมาถึงมันเป็นตลก เดียวไทม์
เล่นตอนนี้ด่าเดี๋ยวนี้เล่นตอนนี้ชมเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยมันเริ่มเราตั้งหลักได้อะ
อืม
ค่ะ
แต่ถามว่าเราโดนหยิกเราเจ็บไหมเราเจ็บเรายังเจ็บแต่เราก็ต้องเดินต่อมันจะบอกโอ้โหไม่รู้สึกเลยมันก็คงไม่ใช่หรอกเนาะอะไรอย่างเงี้ยในทุกๆเรื่องเลย
จะมีเข้าไปคุยกับทีมงานเมื่อไหร่คะตอนนี้เริ่มแบบทีมงานติดต่อมา
ทีมนำยังไม่ได้ใครคุยอะไรกับแอนเลยค่ะมี
คิวเขาอะไร
หมายถึงว่ายังไม่ได้ส่งบทแต่ว่ามีการนัดวัน fitting อะไรบ้างแล้ว
อืม
จะเริ่มเปิดกล้องเมื่อไหร่
จะเริ่มว่าจะเริ่มเปิดกล้อง
ก็น่าจะเร็วๆเนี่ยแอนต้องถ่ายซุปตา2550ของพี่เคนให้จบก่อน
ที่จบ แล้วหนัง
แล้วก็หนักคนละคิวกัน
อ๋อก็
แต่
ค่ะ
จะไม่ชนกัน
ปีนี้แน่ๆใช่ไหมคะ
ที่ถ่าย
คือได้ทำงานปีนี้แน่นอน
เปิดกล้อง
แต่ว่า
ปีนี้แน่นอน
น่าจะ
แอนไม่รู้เขาสับเร็วเปล่าไง
อ่
เออ
เพราะว่าดู
า
location ก็ไม่ได้เยอะอ่ะเขาอาจจะโอ้โหทำงานกันแบบเราไม่เคยเห็นเลยก็ได้อันนี้แอนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหรือจริงๆอาจจะเท่าละครไทยก็ได้แอนก็เลยไม่รู้ระยะเวลาว่าเขาตั้งเป้าจะ
ค่ะ
on เมื่อไหร่
ถือว่าตื่นเต้นที่สุดในละครที่เล่นมาเลย เรื่องนี้
ถามตอนนี้ยังนะต้องขอไปลง
อ่า
production ก่อนได้ไหมแล้วอาจจะกลับมาบอกตื่นเต้นว่ะก็ได้เอาจริงแอนอาจจะปอดแหกก็ได้เล่นไม่ได้อย่างเงี้ยก็ได้อะแอนก็ไม่รู้ว่าเจออนันดาเข้ามาแอนอาจจะช็อกไปเลยก็ได้หรืออะไรแอนก็ไม่รู้เหมือนกันหรืออาจจะไปเจอทีมเขาแบบเรากลายเป็น
ก่อน
เด็กใหม่ไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยเพราะความที่แบบไม่เคยเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อะค่ะพี่แอนอัปเดตอาการเท้าเจ็บหน่อยค่ะ
ข้อเท้านิดนึงค่ะที่
อ๋อใช่
ก่อนหน้านั้น ยังไงคะเห็นว่า
อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเลยนะบอกเลย
เหมือนว่าไม่รู้ตัวมาก่อนหรือว่าตัวเองไม่แบบ
ไม่รู้คือแอนอะไปออกกำแอนไปฝึกวิ่ง drill เหมือนวิ่งแบบคล้ายๆเหมือนอยากจะวิ่งให้เป็นเพื่อจะไม่บาดเจ็บก็เลยไปเรียน basic ของการวิ่ง
ค่ะ
แล้ววันนั้นก็ดันคงเล่นท่าเดิมซ้ำๆเหมือนท่าแบบตะกุยเท้าเหมือนแตะอย่างเงี้ยเอาเท้ายกแล้วแตะแตะพื้นอย่างเงี้ยเป็นประมาณชั่วโมงกว่าๆแบบไม่หยุดเลย
อืม
แล้วพอกลับบ้านมามันก็รู้สึกเจ็บมากอะไรเงี้ยเราคิดเราไม่เป็นไรเพราะว่าก็ไม่ได้ตอนเล่นก็ไม่ได้เจ็บแหละแต่เล่นเสร็จมันเจ็บก็เลยไปหาหมอหลายๆที่หมอก็ไม่ได้เอ็กซเรย์นะคะก็บอกว่าไม่หักไม่หักไม่หักจับเขย่าแล้วไม่
อืม
ไม่หักไม่หักไม่หัก
หักไม่หักไม่หักไม่หักเลยไม่หักเลย
เออ
สามหมอไม่หักเลยอะไรเงี้ยจนไปถึง
เออ
มีหมออีกท่านหนึ่งเห็นแอนให้สัมภาษณ์นักข่าวนี่แหละเป็นทำให้
อ่ะ
อืม
หมอท่านหนึ่งอ่ะโทรมาหาเพราะเห็นข่าวบอกว่ามาตรวจหน่อยไหมทำไมเดือนครึ่งแล้วไม่หายอะไรเงี้ยแอนก็
เอง เออเออ
อ่า
เลยถึงไปพอไปแอนถึงเพิ่งรู้อ้าวแอนหักจนแคลเซียมอ่ะมันเยียวยาตัวเองมันเหมือนกระดูกมันรักษาตัวมันเองอ่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
อะไรเงี้ยแล้วพอแคลเซียมมันมาเกาะ
ก็เลยหาย
พอมันเกาะแล้วเหมือนเราฉีดฟิลเลอร์ที่หน้านึกออกว่ามันเหมือนมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปอ่ะพอถึงเวลาแอนขยับเท้ามันก็เนื้อเยื่อมันก็อักเสบอีกมันก็กลายเป็นเรื้อรังมาตอนนี้3
อืม
เดือนอย่างเมื่อกี้เดินในงานก็เดินได้นะ
อืม ค่ะ
จะหายแล้วแหละแต่ว่าถ้ายืนนานมากๆอ่ะก็อาจจะมีเจ็บนิดหน่อยก็เลยต้องลงจากส้นสูงแป๊บนึง
แล้วตอนนี้เวลาออกกำลังกายยังไงคะ
ได้ละเริ่มกลับมาละเริ่มกลับมาละก็ค่อยๆไต่ระดับกลับไปพุ่งกลับไปวิ่งเหมือนเดิมละ
อืม พอรู้ว่ามันหักอะเป็นยังไงบ้างพี่แอน
โหยแอนแบบใจเสียเพราะแอนกลัวแอนออกกำลังกายไม่ได้
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือแอนเกรงใจพี่เคนมากเพราะในเรื่องอ่ะมันมีฉากที่แอนจะต้องวิ่งกับเขา
อืม
แล้วเขาก็ต้องงดฉากนี้มา2 เดือนแล้ว
ค่ะ
เพื่อที่จะ
เลยถ่ายไม่ได้ยกค่ะยกด้วยนะคะมียกด้วยก็ตอนนั้นจะถ่ายแล้วแอนถ่ายไม่ได้
อืม
เริ่มรู้สึกแบบเกรงใจหนังบัวผันฟันยับก็
บู
มีจะต้องบูอีกแล้วเขาก็ทำไม่ได้แอนก็รู้สึกโหยพอเห็น
อ่า
stand-in มาแทนตัวเองเราก็รู้สึกโหยเสียมากเสียหายมากเสียเกียรติมากอะไรคือความหมายคือแบบอยากเล่นเองอะไรเงี้ยความหมายไม่ใช่เสียเกียรติเขาใช้คำว่าอะไรเหมือนแบบมันเสียแบบ
อยากเล่นเอง เสียดาย เสียความรู้สึก
เราเหมือนแบบเราทำให้เขาไม่ได้อะมันเสียแบบอุตส่าห์ทำงานมาขนาดนี้เราก็รู้สึกงั้นอะ
อืม
ก็เลยแบบพยายามที่จะกินแคลเซียมอัดยาเชื่อฟังหมอทุกอย่างไปแบบไปอะไรอะไป shock wave ไปทำทุกอย่างจนตอนนี้เกือบ100แล้วค่ะ
อืม 3
ค่ะเกือบ
นานแค่ไหนคะพี่แอน
เดือนใช่ไหม
100 3 เดือนแล้วค่ะ
อืม
ก็เลยบอกว่าถ้าหักรีบไปเอ็กซเรย์นะอย่าปล่อยไว้
แต่คือตอนนี้กระดูกมัน ประสานเรียบร้อย
กระดูกเชื่อมแล้วค่ะแต่แค่ว่าเวลาเราไป
สรุปเชื่อมเอง
สะเทือนมาอีกมันก็แครกๆอย่างเงี้ยกลับมาแบบระบมใหม่
แล้วทีนี้เวลาแบบไปวิ่งที่เราไปเหมือนอยากจะวิ่งให้เป็นตอนนี้เลยต้องไปฝึกยังไงคะหรือว่าเลิกฝึกเรื่องการวิ่งไปเลย
ก็จะไม่เลิกนะก็แต่ว่าจะรู้แล้วว่า
ต้องยังไง
เอาแค่ไหนพออะไรเงี้ยจะรู้ละจะเข็ดละ
เหมือนรู้ limit ตัวเองมากขึ้นเหรอคะพี่แอน
รู้รู้รู้ <laughs> แล้วคือเราคิดว่าเราอ่ะเจ๋งไง อะไรเงี้ยเราคิดว่าเราแบบออกกำลังเยอะแค่นี้สบายมากแล้วเราไม่รู้ว่า มันร่างกายมันมี limit อะไรเงี้ยก็เพิ่งรู้ตัวแหละ
มันมี limit ของมัน พี่เอว่ายังไงบ้างคะ
เขาเป็นแนวแบบยิ่งถ้าแอนทำอะไรผิดพลาดเขาจะซ้ำไง
สาม
เขาก็จะซ้ำแหละว่าแบบ เนี่ยไม่พูดดีกว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบรำคาญอะว่าแบบบาดเจ็บมาอีกแล้วพอโควิดเสร็จแอนก็มาขาหักมันเหมือนดวงตก นึกออกว่ามันเหมือน
มีชงป่ะคะมีชงป่ะ
อะไรนะ
มีชงป่ะคะ
มีทรง
ไม่ชงหรอกก็มาจังหวะนรกมากอะไรเงี้ยกินยาจนตับจะพังแล้วอะคือหมายถึงว่ากินทั้งยาอักเสบทั้งกินอะไรจากโควิดมาจนอะไรเงี้ยมันก็เลยเพิ่งจบเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือไม่ช่วยแล้วกันแต่ก็ซ้ำด้วย
ซ้ำด้วยคือเขาก็จะได้เตือนว่าแบบอย่าซ่าอะไรเงี้ย
ต้องระวัง
แต่เรียกว่ากำลังใจนี่คือไม่ได้ให้ตรงๆแน่นอนพี่เอ
เขาก็มีบางจังหวะที่เช่นเหมือนแบบมาช่วยทายาให้บางทีบางจังหวะเขาเห็นใจว่าแอนเริ่มหน่อยแล้ววันนี้แอนเริ่มดาวแล้วเพราะว่าแอนเริ่มไม่หายอ่ะพอไม่หายมันผู้หญิงเราก็จะรู้สึกแบบฉันใส่ส้นสูงไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึก เหมือนใจมันล้า นางก็จะอ้าอย่างเงี้ยนางก็จะมาช่วยอะไรเงี้ย
หรือพี่เอเขารู้เขาว่าเตือนดีๆเขาคงไม่ฟัง
ก็อาจจะเป็นไปได้ของแอนต้องห้ามถนอมต้องด่าตรงๆแอนจะรู้ตัวอะไรเงี้ยแอนเป็นคนแบบนั้นเลย
โอเคค่ะ
ขอบคุณพี่แอนค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวอินเสิร์ต